아, <laughs> 진 ไม้เาใจม่อก่มากโง่จริงหัร

Let's <laughs> ายไปนานนี่คือตกลงกันอยู่ <laughs> 안녕 you yeah.